อีกหนึ่งความจริงจังที่ไทยเราเนี่ย ทำให้เห็น โดยเฉพาะเรื่องของสแกมเมอร์นี่ต้องบอกเลยว่ารัฐบาลชุดเนี่ยโดนรุกหนัก
อืม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ถ้าใครเห็นข่าว
อืม
การยึดทรัพย์สวกัมพูชาที่ชื่อว่านายลียงพัก ใช่ไหมคะลียงพัฒ
ลียงพัฒน์ ครับ
สวกัมพูชาที่มีเอี่ยวกับเรื่องของ เส้นทางเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ย
อือฮึ
แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าก็หลักร้อยร้อยล้านละพันล้านละแต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการอายัดยึดไปแล้ว70กว่าล้าน
อือฮึ
ใช่ไหมคะก็คือคนนี้นี่ก็เห็นความจริงจังแล้วว่ารัฐบาลทำจริง
อือ
นะคะ
อืม
ฮึ
แล้วก็
ค่ะ
จะมีการขยายผลอะไรมากกว่านี้แน่นอนหลังจากนี้
เห็นวันนี้เซ็นถอนสัญชาติไปแล้วนี่เพราะว่าเขาถือสองสัญชาติมา
ใช่ใช่ ค่ะ
เนาะลียงพักคนนี้ก็เซ็นเรียบร้อยไปแล้วนะ
อืม
อือฮึ
แต่ว่าเจ้าตัวก็อยู่ที่กัมพูชา
ใช่ค่ะใช่
ก็ยังไม่ได้ถูกจับกุมตัวอะไรแต่อย่างใดนะก็คือดำเนินการแต่เฉพาะในประเทศไทยเรา
ค่ะ อืม
เท่าที่ทำได้
ก็ให้เห็นว่าเงินทรัพย์สินอะไรที่เป็นเงินสกปรกของคุณเนี่ย
เออ ครับ
ถ้ามาอยู่ในฝั่งของไทยเราก็จัดการ
ถ้าถามว่า
อืม
ตัดตอนของเขาไปเลย
เรา action เยอะพอไหมเนี่ยคำตอบมันควรจะเป็นยังไงดี
คือเราว่ามันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ
เรื่องนี้ เออ
มันอยู่ที่ว่าทำตรงจุดหรือเปล่า
ฮะ
การตั้งบอร์ดปราบสแกมเมอร์ขึ้นมาถือว่า
ครับ
อืม
ทำตรงจุด
อือฮึ
เพราะอะไร เพราะว่าพอวันนี้พอมันเป็นวาระของโลกอะทุกประเทศต้องมีบอร์ดแบบนี้ค่ะ
อืม
อืม
ทุกประเทศที่เกี่ยวข้องที่อยากจะปราบนะต้องเขาจะมีบอร์ดแบบนี้
อืม
เพราะว่าในบอร์ดเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนของการคลัง ส่วนของตลาดหลักทรัพย์ ส่วนตำรวจ ส่วนทหารมีหมดไง
อืม
การที่ถ้ามันอยู่แยกๆกันเขาก็ทำงานปกติของเขานั่นแหละ แต่พอมันยกระดับเป็นวาระแห่งชาติวาระแห่งโลกแล้วอ่ะ
อืม
มันต้องประสานแน่นขึ้น ดังนั้นการมีบอร์ดอันเนี้ยถึงบางคนอาจจะมองว่าแค่ตั้งบอร์ดหรือเปล่า จริงๆมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด
อืม
มันดีกว่าการบินไปพยายามจับอะไรแล้วจับไม่ได้
อืม
อืม
<laughs> เข้าใจไหม
เราไม่ได้ว่าใครนะอันนี้แต่เราทำให้เห็นเท่านั้นเอง
แต่ว่า แต่ว่าคุณเนี่ยถ้าเทียบนะ เหมือนกับถ้าคุณคิดว่าเวลามีน้ำท่วมแล้วนายกลงไปลุยน้ำถึงเอวให้เห็น แล้วคุณจะ happy ว่านี่คือ
อืม
action ที่ดีที่สุด
อืม
ถามว่ามันใช่หรือเปล่าก็เหมือน
อืม
อืม
กัน ถ้าคุณบอกว่ามีสแกมเมอร์คุณหวังจะเห็นภาพผู้นำไทยสักคนหนึ่งบินไปกัมพูชาเนี่ยมันก็เหมือนคุณแค่อยากเห็นภาพคนลงไปลุยน้ำท่วม
อืม คืออย่างที่เราพูดไงว่าเกาหลีใต้อะเขาก็มีแรงกดดันสูงกว่าเราอีกนะ
อ่า
รัฐบาลของเขาอะเพราะงั้นไอ้ด้วยแรงกดดันนั่นแหละทำให้เขาจึงต้อง action แบบนี้ไง
อือฮึ
โดยการบินมาเพราะว่าของเขามันมีคนตาย
อ่า ของเขามันมีอีกบริบทหนึ่งด้วยก็คือว่ามันมีคนถูกจับอยู่
อ่า
คนหาย
เป็นร้อย
เออ
ที่เขาจะต้องเอาตัวกลับไปดำเนินคดีต่อที่เกาหลีใต้เขาก็ไปรับ
อืม อือฮึ
อือฮึ
กลับไปด้วย
มันก็มีบริบทของมันค่ะแต่กลับมาที่เรื่องปราบสแกมเมอร์ของไทยเนี่ยค่ะการที่นายกนั่งหัวโต๊ะ
อ่าใช่
มันจะมี Impact กับการแก้ปัญหา
อืม
เช่นเดียวกับที่นายกนั่งหัวโต๊ะสมชแล้วมันมี Impact กับเรื่องไทยกัมพูชา
อืม
อืม